สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทำโปรแกรมง่ายๆด้วย Excel นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการต่อยอดจากการใช้งานของ Class Function CRUD ตัวนี้นะครับ ก็คือจากคราวที่แล้วจะเป็นการสร้างข้อมูล แก้ไขข้อมูล โชว์ข้อมูล แล้วก็ลบข้อมูลนะครับ คราวนี้ผมจะมาปรับเปลี่ยนตัวโปรแกรมนะครับ ให้มีการโชว์ข้อมูลขึ้นมาเลยนะครับ เป็นการโชว์ข้อมูลมาในหน้าของตัวนี้นะครับ ข้อมูลลูกค้า อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อตัวนี้เป็นข้อมูลลูกค้านะครับ โดยตัวโปรแกรมนะครับ ผมจะแก้ไขใหม่นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเพื่อให้เป็นการใช้งานได้จริง ๆ เลยนะครับ จากการที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา เราจะทำหน้าจอให้มีการล็อกอินนะครับ มีการล็อกอินเข้ามา เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาที่ landing ของหน้า worksheet นี้นะครับ อาจจะไปที่เมนู Home ก่อนนะครับ เมนู Home ก็อาจจะมีเมนูต่างๆนะครับ ให้เลือกอ่าแต่เบื้องต้นผมจะออกแบบดีไซน์ให้เป็นข้อมูลลูกค้าก่อน หน้าข้อมูลลูกค้าผมก็จะออกแบบให้มีการ display ข้อมูลนะครับ ลงมาใน worksheet นี้ได้เลยนะครับ การแสดงข้อมูลใน worksheet ก็จะเป็นการเขียนข้อมูลโดยการดึงข้อมูลนะครับ โดยการ read นะครับ class function ตัวนี้นะครับ CRUD ดึงข้อมูลขึ้นมาโชว์ใน worksheet นี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเป็นการล็อก field ต่างๆ ไม่ให้มีการลบหรืออะไรใน worksheet ต่างๆนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ผมก็จะเขียนเพิ่มเติมมาไว้ให้นะครับ เขียนไว้เป็นฟังก์ชันในการใช้งานเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดีไซน์หน้าจอนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะทำการดีไซน์หน้าจอ ผมจะทำในในส่วนของการแสดงข้อมูลก่อนนะครับ เดี๋ยวในเรื่องของการทำหน้าจอล็อกอินค่อยทำอีกทีหนึ่งนะครับ หน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ใช้ปุ่มนี้นะครับ ก็ลบออกได้เลย หน้านี้ก็ดีไซน์ได้เลยนะครับ ผมก็จะออกแบบให้เป็นพื้นหลังให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กำหนดคอลัมน์ต่างๆ อันนี้จะเป็นรหัสลูกค้านะครับ ชื่อ นามสกุล เบอร์โทร เบื้องต้นนะครับ ข้อมูลผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วตรงนี้คอลัมน์ F นะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์สำหรับการดำเนินการนะครับ แล้วก็ทำการปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งก็ตามดีไซน์ที่เพื่อนๆอยากจะดีไซน์ได้เลยนะครับ แล้วก็แสดง display นะครับ ผมก็จะโชว์ขึ้นมาประมาณสัก ห้าสิบ รายการนะครับ ปรับแต่ง ตอนนี้นะครับผมปรับแต่งได้ประมาณนี้นะครับ ให้มันข้อมูลโชว์ขึ้นมานะครับ โชว์รหัสชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มดำเนินการนะครับ ตรงนี้ตั้งให้เป็น text ไปนะครับ การแสดงข้อมูลนะครับก็คือเมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ก็ทำการดึงข้อมูลนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันเดิมนะครับ ที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ในโหลดข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราไปที่โหมด Developer นะครับ แล้วก็ Visual Basic จากของเดิมนะครับ จะโหลดเข้าที่ฟอร์มใช่ไหมครับ อันนี้โหลดเข้าตรงนี้ คราวนี้เราจะเปลี่ยนให้ไปโหลดใน Worksheet เราไปเอาโค้ดเดิมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โหลด Customer แล้วก็ Copy ตรงนี้เลยครับ Copy มานะครับ ไปใส่ใน Worksheet นี้นะครับสำหรับ Worksheet นี้นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้มันสอดคล้องกันนะครับ ตัวนี้ข้อมูลลูกค้า แล้วทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราทำการ activate worksheet นี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็คลิกตรงนี้นะครับ เลือก worksheet แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น activate อ่าจะได้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้แล้วเราจะทำการโหลดนะครับ ไปเรียกเรียกฟังก์ชันนะครับ load customer ขึ้นมา แล้วก็เอาฟังก์ชันที่เราเขียนไว้แล้วนะครับ มาวางไว้เลย ตรงนี้เราก็จะทำการปรับแต่งนะครับ ส่วนต่างๆที่เราไม่เกี่ยวข้องนะครับ ตัวนี้นะครับ ลบออก ตรงนี้ลบออกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ R คือ row นะครับ เราดูจากตัวนี้นะครับ เริ่มต้นจาก row ที่หกนะครับ เราจะเริ่มจาก row ที่หก ถ้าเรากำหนดไปที่ตรงอื่นเราก็กำหนดเป็น row row ที่เรากำหนดได้นะครับ เราก็กำหนด R เลยครับ R เท่ากับหกอ่าแล้วต้องมีการเคลียร์ข้อมูลนะครับ เคลียร์ worksheet ส่วนตรงนี้นะครับ เคลียร์ออกไปให้หมดนะครับ ก่อนแล้วก็เอาข้อมูลมาลงนะครับ ในการเคลียร์ข้อมูลเราก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ range dot clear content ตรงนี้เป็นช่วงนะครับ ก็ บี หก จนถึง F เราก็ไปดูนะครับ F เท่าไหร่ เราต้องการเคลียร์นะครับ F สี่สิบ ตรงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้จนถึงตรงนี้นะครับกำหนดเป็น สี่สิบ เราทำการเคลียร์ content row จะต้องบวกไปเรื่อยๆนะครับเพราะใส่ตรงนี้ไปเลยนะครับ บวกหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราทำการปรับตรงนี้นะครับกำหนด range B คอลัมน์ B นะครับ ต่อด้วย row นะครับตรงนี้ปิด dot value ตรงนี้นะครับเป็น range ช่วง B ที่ หก นะครับ บี หก คืออันนี้ คอลัมน์ถัดไปก็ทำเหมือนกันนะครับ Copy วางเลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว ตรงนี้ก็เปลี่ยนคอลัมน์เป็น C D แล้วก็ E ก็จะเท่ากับตรงนี้นะครับ คอลัมน์ B C D E ตามนี้นะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ จากตรงนี้นะครับ เรามาเรียกตรงนี้เลยนะครับ load customer นะครับ ตรงนี้มีพารามิเตอร์แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เป็นช่องว่างอลองดูนะครับ มาหน้านี้นะครับ เรากดไปที่หน้าอื่นก่อนนะครับ แล้วทำการกดอีกทีหนึ่งเพื่อทำการ activate มัน ก็จะเห็นว่ามันขึ้นมา ตามนี้ ตอนนี้นะครับมันโชว์นะครับ แต่เพียงแต่ว่า พอดีว่าเป็น format เหมือน ไม่ได้เป็นสีนะครับ ตอนนี้กำหนดให้เป็นสีก่อนจะได้ประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วมันโชว์นะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลสามารถเอามาโชว์ใน worksheet ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวต่อไปก็จะทำการคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มปุ่มตรงนี้ ให้เป็นเป็นการเพิ่มรายการใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้นะครับสังเกตนะครับ มันยังสามารถที่จะกดเข้าไปได้ มันทำให้สามารถมันทำให้ข้อมูลผิดพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำการล็อก worksheet นี้นะครับ ไม่ให้สามารถทำการ คลิกอะไรต่างๆได้นะครับ วิธีการล็อกเบื้องต้นเนี่ยจะใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ protect sheet เอาไว้นะครับ แต่ผมจะเขียนด้วย vba นะครับ ทำเป็นฟังก์ชันเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาโค้ดฟังก์ชันมาให้ดูเลยนะครับ ผมก็จะไปเพิ่มโมดูลใหม่นะครับ อันนี้นะครับ เพิ่มแล้วก็ตั้งชื่อเป็นโมดูลฟังก์ชันนะครับ ผมเอามาวางให้ดูเลยนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับจะเป็นการ unlock sheet นะครับ ใส่ worksheet อะไรเข้ามานะครับ แล้วทำการ unprotect ไปนะครับ แล้วก็ทำตัว application screen updating นะครับ อันนี้จะเป็นการเหมือนปลดไม่ให้มีการอัปเดตตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราทำการ ล็อกนะครับสองฟังก์ชันนี้เปิด เปิดแล้วก็ปิดนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้ worksheet จากตรงนี้นะครับ เรียกฟังก์ชันนะครับ unlock นะครับ worksheet customer นะครับ ทำการ unlock เสร็จนะครับ เราก็ทำการปลดกลับมาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อก ทำการล็อกต่อนะครับ ลองดูนะครับ เราทำการพลิกชีตไปแล้วก็มาชีตนี้ สังเกตนะครับ เรา เอาเมาส์ไปคลิกหรืออะไร มันก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมานะครับ ว่าไม่สามารถทำรายการได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการล็อกไม่ให้ผู้ใช้งานเนี่ย ไปเผลอกดหรืออะไรต่างๆนะครับ เป็นการป้องกัน ส่วนการทำงานตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันตรงตามนี้นะครับ เขียนง่ายๆตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตัวรหัสตรงนี้เราสามารถตั้งให้มันซับซ้อนกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ต้องเหมือนกัน ส่วนการปรับแต่งอื่นๆนะครับ จะเห็นว่ามี worksheet อันนี้นะครับ worksheet อันนี้จะเป็น table ของ customer นะครับ เราจะไม่เอามาโชว์ เพราะฉะนั้นเราจะทำการ hide ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเขียนเป็น vba ฟังก์ชันเอาไว้นะครับ hide ข้อมูลเอาไว้ วิธีการ hide นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เมื่อเราทำการเปิด workbook ขึ้นมา ก็จะทำการ hide นะครับ เราไปที่ this workbook ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เราก็จะไปทำการ คลิกตรงนี้นะครับ workbook มันก็จะขึ้นมาเป็น workbook open worksheet ไหนที่เราต้องการ hide นะครับ เราก็เลือกขึ้นมานะครับ hide table นะครับ customer visible นะครับ จะเห็นว่ามี option ให้เลือกนะครับ อันแรกจะเป็นการซ่อน อันที่สองคือ ซ่อนแบบหายไปเลยนะครับ คือ ไม่ให้โชว์ขึ้นมาเลย ไม่สามารถโชว์ขึ้นมาเลย ส่วนอันนี้คือโชว์ visible ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ แค่นี้ หรือถ้ามีเพิ่มเติมนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เขียนเป็น sub function เอาไว้นะครับ อันที่เป็น hide แบบนี้นะครับ เขียนเอาไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็เรียกใช้ เผื่อถ้ามี table เพิ่มเราก็จะมาเพิ่มต่อตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะได้เขียนทีเดียว เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่าตัวนี้จะหายไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ไปที่ตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ มันซ่อนไปแล้วนะครับ คลิกขวาก็ไม่สามารถที่จะเปิดขึ้นมาได้นะครับ ก็เป็นการซ่อน table นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับไว้เราเรามาเพิ่มเติม ไปเรื่อยๆนะครับ ในวิดีโอต่อไปก็จะมีปุ่มเพิ่มนะครับ เพิ่มข้อมูลลูกค้าใหม่ เราก็จะใช้ ฟังก์ชันที่เราเขียนเอาไว้แล้วนะครับ มา ทำเป็นเพิ่ม นะครับ แล้วก็มีการกดดำเนินการตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณนี้ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ทักมาที่ Facebook ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ